สวัสดีค่ะ พี่พรค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เอื้อยสิรื้อกระเทียมไปดองค่ะแล้วสิเอาพื้นที่ปลูกมะเขือกับพริกค่ะ เดี๋ยวเราไปรื้อกันเลยนะคะ กระเทียมเอื้อยลงประมาณเดือนตุลากลางๆเดือนตุลาค่ะ แล้วช่วงปลายๆเดือน4เดือน5เอื้อยก็รื้อเอาไปดอง ถ้าจะเอาไว้แก่ก็ต้องใกล้ๆเดือน6ค่ะ หัวกำลังพอดองค่ะ ขนาดนี้ ประมาณนี้ ค่ะได้แล้วหนึ่งคันรถ เดี๋ยวก็สิไปปอกเปลือกออก ลอกเปลือกออก เสร็จแล้วค่อยล้างน้ำ ค่ะก็ประมาณนี้แหละหัวกระเทียม เพราะว่าเอื้อยถอนไปดอง อาจจะเร็วอยู่บ่หัวใหญ่ ปกติกระเทียมจีนสิหัวใหญ่ เดี๋ยวก็สิปอกเปลือกล้างน้ำ แล้วค่อยสิต้มน้ำดองค่ะ มื้อนี้ก็ถอนแค่นี้แหละ แปลงน้อยทยอยถอน เดี๋ยวมื้อรุ่นค่อยอีกแปลงหนึ่ง อันนี้เป็นกระเทียมดอง อันดองน้ำแรกน้ำเกลือทิ้งไว้ ต้มน้ำเกลือไว้หนึ่งคืน เดี๋ยวก็จะเททิ้งแล้วจะใส่น้ำจริง น้องโอเพิ่นบอกมา น้องเพิ่นเคยดองแล้วให้กระเทียมมันหัวใสคือเก่า อันนี้น้ำส้มญี่ปุ่นจ้ะ ส่วนผสมสิเอาไปดอง มีน้ำตาลกับเกลือ จะใส่น้ำตาลทรายแดง จะให้ขวดโหลภาชนะที่ผ่านการลวกน้ำร้อนมา ลวกทิ้งไว้ประมาณ5นาที10นาทีจ้ะ อีก้านของกระเทียมว่าสิลองดองแยกต่างหาก อันนี้สุดโดยรวมจ้ะ